ทุกคนคิดหรือเปล่าครับว่า เอ ไอ ของ Samsung เนี่ยหรือว่า Galaxy AI เนี่ยเราได้ใช้จริงกี่เปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับผมนะครับ ผมได้ใช้จริงแล้วก็มีบาง เอ ไอ ที่ไม่ได้ใช้จริงครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้ในการเอ่อทำงานหรือว่าเรียนในมหาลัยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา review ว่า เอ ไอ ที่ผมได้ใช้จริงๆเนี่ยมันมี เอ ไอ อันไหนบ้างครับ ในมือของผมที่อยู่ตรงหน้านะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว เอส ยี่สิบสี่ เอฟ อี ครับ และผมได้ใช้มันเป็นเครื่องหลักประมาณ สอง เดือนแล้วครับ แล้วมันก็ตอบโจทย์ผมมากๆเลยในด้านของการใช้งาน Galaxy AI ได้เหมือนรุ่นพี่ทุกอย่าง แล้วก็เป็นรุ่นเล็กของตระกูล เอส ยี่สิบสี่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดู เอ ไอ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมได้ใช้แบบวาดเล่นๆ หรือว่ามันอาจจะไม่ได้ทำงานจริงจังขนาดนั้น แต่มันมีลูกเล่นที่แบบทำให้ผมได้มาวาดเล่น บางทีแบบเรานั่งเล่นๆอยู่ในคาเฟ่อะไรเงี้ย เราไม่รู้จะทำอะไร เราก็มานั่งวาดเล่น แล้วก็ให้ เอ ไอ มัน generate แบบเนี้ยสีน้ำภาพประกอบภาพร่าง ภาพ art การ์ตูนสามมิติก็คือมีครบเลยครับ ก็เราก็กดสร้างได้เลยเนี่ย อันนี้ผมวาดน้องแมวนะครับ และเราก็รอนะครับ รอให้ เอ ไอ มัน generate แป๊บหนึ่งครับ นี่เราก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นเจ้าแมวสีเทาเป็นลายสีต่างๆนะครับ แต่ถ้าพูดถึงประโยชน์ของมันนะครับสำหรับผมมันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์มากขนาดนั้น แต่ถ้าหากสำหรับคนที่แบบว่าทำงานอยู่แล้วเหมือนอยากจะแบบให้คนอื่นเขาเห็นว่าภาพในหัวเรามันเป็นยังไง เราก็แบบวาดให้ เอ ไอ มา generate ขึ้นมาเป็นรูปร่างมากขึ้นครับ จะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจได้มากขึ้นว่าเราต้องการที่จะสื่ออะไรอะไรเงี้ยครับ นี่คือหน้า เอ ไอ ทั้งหมดของเจ้าตัว เอส ยี่สิบสี่ เอฟ อี นะครับ และย้ำอีกรอบว่าได้ เอ ไอ เหมือนรุ่นพี่ทุกอย่างเลยครับ ในงบราคาประมาณ สองหมื่น เผลอๆถ้าใช้โค้ดลดอีกในแอปก็คือบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยในราคานี้นะครับ เรามาตรงแอปโน้ตกันดีกว่าครับเอ่อในแอปโน้ตเนี่ยเรากดมาตรงที่ผมได้กดไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือมันวาดได้เหมือนกับตัวที่ผม test ให้เมื่อกี้เลยครับ แต่มันจะสะดวกมากขึ้นตรงที่ว่ามันไปอยู่ในแอปโน้ตครับ แล้วแอปโน้ตของ Samsung เนี่ยมาทำอะไรได้เยอะมากๆ อันนี้ก็เหมือนที่เราได้ test ไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ เราก็ให้มันสร้างนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันทำยังไงได้บ้างครับ เราก็รอให้มัน generate ขึ้นมาครับนี่นะครับ เราก็จะได้ต้นไม้ที่ผมได้วาดเมื่อกี้นะครับ มันดูดีกว่ารูปผมวาดมากๆเลย <laughs> แล้วก็เราก็กดไปตรงเอ่อเพิ่มในบันทึกนะครับ มันก็จะไปอยู่ในหน้านี้เลย เดี๋ยวดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือผมได้วาดเพิ่มอีกนะครับ รอลากลากวงล้อมไปล้อมไป แล้วก็กดสร้างนะครับ จริงๆมันมีให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เราก็กดสร้างไปเลย นี่เราได้มาแล้วนะครับ แล้วก็เราก็เดี๋ยวเรากดเพิ่มไปตรงแทนที่ครับ ผมเอารูปนี้แล้วกัน อ่ะเราก็กดไปที่แทนที่ อ่ะ มันก็จะไปอยู่ในหน้านี้เลยครับ มันสะดวกมากๆ เหมือนเราเก็บรูปภาพไว้ในโน้ตนั่นเอง และเราก็ยังอยู่ที่โน้ตนะครับ เป็นตัวที่ผมได้ใช้จริงมากๆเลยแบบได้ใช้เลยอะช่วงสอบหรือว่าช่วงทำงานสรุปนะครับ อันนี้แบบผมได้แนบไฟล์การเรียนนะครับ จากของอาจารย์มา ไว้ในโน้ตนะครับ แล้วผมเนี่ยอยากจะแบบอยากจะสรุปผมไม่เข้าใจเลยผมก็กดสรุปตรงนี้ได้เลยแล้วครับ บอกเลยว่ามันสะดวกมากๆ แล้วก็เป็น เอ ไอ ที่ผมได้ใช้จริงๆนะครับ และในการสรุปของมันนะครับ ค่อนข้างที่จะมีมิติมากๆตรงที่ว่ามันจะให้เราเลือกว่าจะเป็นมาตรฐานหรือว่าละเอียดกว่านี้นะครับ เราก็กดละเอียดไปเนี่ยมันก็จะ มีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นจากต้นฉบับ เหมือนเป็นการสรุปให้เราได้อ่านอีกทีนึงครับ แล้วก็เข้าใจง่ายมากๆเลย ผมต้องยอมรับว่า เอ ไอ นี้มันช่วยผมได้จริงๆครับ และพอเราได้มาแล้วนะครับ เราก็กดเพิ่มหน้าใหม่ในสไลด์ได้เลยครับ บอกเลยว่าสะดวกมากๆเลย เหมือนเราแบบสรุปแล้วเราก็มาลงไว้ในสไลด์นี้เลยรวมกับของต้นฉบับได้เลยครับ เพราะมันสะดวกมากๆ อันนี้ผมแบบอวยที่สุดเลย เพราะผมได้ใช้จริงๆในมหาลัยนะครับ และสมมติว่าเนื้อหามันดูแบบมันดูไม่ค่อยน่าอ่านเท่าไหร่เนี่ย เราก็มี เอ ไอ ที่จะช่วยให้แบบเพิ่มสไตล์การเขียนได้นะครับ มันก็จะเพิ่มรายละเอียดต่างๆ ให้มันดูน่าอ่านมากขึ้นนะครับ มันก็จะมีหลายรูปแบบเลยให้เราเลือกนะครับ และหลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับ เราก็กดแทรกเพิ่มในหน้าของสไลด์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูความแตกต่างนะครับ ว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนสไตล์การเขียนแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ บอกเลยว่าแอปโน้ตของ Samsung เป็นอะไรที่แบบดีมากๆ เหมือนยก Gemini มาอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยครับ แต่จริงๆมันก็คือเจ้าตัว Gemini นั่นแหละครับ แต่แค่มาอยู่ในโน้ตของ Samsung นั่นเองนะครับ และยังมีอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยให้เรา เอ่อเขียนถูกต้องมากขึ้น ก็คือเป็นการสะกดคำที่มันถูกต้องนะครับ เหมือนเราแบบเขียนผิดใช่ป่ะ เราก็แบบให้มันช่วยสแกนว่าคำไหนมันผิดบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ให้มันตรวจสอบข้อความว่าตรงไหนบ้างเราผิดอยู่ แล้วมันก็จะแก้ให้เรานะครับ บอกเลยว่าคือที่สุดแล้วนะครับ ผมชอบมากๆของ เอ ไอ ใน Samsung ที่อยู่ในโน้ต และฟีเจอร์ เอ ไอ ก็ยังมีอีกนะครับ เป็นการจัดรูปแบบของหน้าตัวเอ่อ สไลด์นะครับ เหมือนว่าเราอยากจะให้ตัวข้อความเราเนี่ยมันแบ่งเป็นหัวข้อย่อยและหัวข้อหลักนะครับ มันก็จะทำได้ด้วยการให้เรากดตั้งโครงข้อความนะครับ แล้ว เอ ไอ มันก็จะ generate ให้แบบเป็นหัวข้อให้เราได้ อ่านง่ายมากขึ้นครับ เออส่วนนี้ก็เหมาะกับการทำรายงานเหมือนกันนะครับ <laughs> และในเนื้อหาที่มันสรุปให้มานะครับ ก็ถือว่าออกมาได้ดีมากๆเลย และยังคงย้ำว่า เอ ไอ ในโน้ตเราได้ใช้จริงๆครับ บอกเลยว่ามันจะต้องมีจังหวะที่ได้ใช้แน่ๆ มาในส่วนถัดไปของเจ้า เอ ไอ ที่ผมได้ใช้จริงนะครับ ก็คือเอ่อ เบราว์เซอร์ของ Samsung นะครับ มันมีลูกเล่นเยอะมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นเว็บไซต์ของต่างประเทศนะครับ ที่ผมเนี่ยเปิดเข้าไปแล้วแบบผมอ่านไม่ออกแบบบางคำมันอ่านไม่ออกเลยผมก็ให้ เอ ไอ มันแปลให้ผมได้เลย แล้วก็แปลได้ไวมากๆนะครับ มันเหมาะกับคนที่ชอบอ่านพวกเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ บอกเลยว่าได้ใช้จริงแน่ๆ แล้วผมก็ได้ใช้จริงๆ เวลาหาข้อมูลที่มันแบบอาจจะหายากนิดนึงต้องไปหาของต่างชาติอะไรเงี้ยครับ และยังคงมีอีกนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวสรุปนะครับ ก็คือเหมือนว่ามันยาวเกินไปใช่ไหมครับ แล้วก็ให้ เอ ไอ มันสรุปเนื้อหามาจากเว็บไซต์ที่เราเปิดอยู่เนี่ย มันก็จะสรุปมาให้เราครบเลย แล้วก็ยังเป็นภาษาไทยด้วยครับ แต่จริงๆมันเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ นี่เราก็แบบอยากให้แบบมันเพิ่มรายละเอียดนิดนึงก็เพิ่มไปอีกได้เลย และหลังจากที่เราได้แล้วนะครับ เราก็สามารถเอาข้อความเนี้ย ไปคัดลอกไว้ในโน้ตได้เลยครับ โดยที่แบบ มันสะดวกที่สุดแล้ว บอกเลยว่าคุ้มที่สุดแล้วครับ ผมใช้มาหลายรุ่นนะ ผมรู้สึกว่า เอ ไอ Samsung มันตอบโจทย์มากๆเลยของการใช้ทำงานหรือว่าใช้เรียนหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ กับราคาที่เราซื้อมารู้สึกว่ามันคุ้มมากๆกับการซื้อ เอ ไอ แล้วก็ One ยู ไอ ของ Samsung ที่มันค่อนข้างที่จะเสถียร และมันค่อนข้างที่จะมีลูกเล่นเยอะมากๆ จนบางทีผมแบบ ยังเข้าใช้งานมันไม่หมดเลย อันนี้ต้องยอมรับว่าเขาแบบทำให้เราตื่นเต้นตลอดเวลาเลย เดี๋ยวมี One ยู ไอ มาอีกก็บอกเลยว่าสนุกแน่ๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาตรงที่บันทึกเสียงครับ อันนี้ก็รู้สึกว่ายังได้ใช้อยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ได้บ่อย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบ เอ ไอ วันนี้คุณเป็นยังไงบ้างหรอครับ ผมสบายดีนะครับ สิ่งที่พิเศษสำหรับ Samsung นะครับ ก็คือเราสามารถแปลงข้อความจากการบันทึกเสียงได้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ เราก็กดไปตรงนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีแบบให้เราอ่ะกดถอดเสียงได้เลยครับ บอกเลยว่าคือแบบมัน ที่สุดแล้วอะนี่เดี๋ยวรอดูนะครับ แล้วมันก็จะแปลงมาเป็นข้อความเลย นี่เหมือนที่ผมพูดเป๊ะเลย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบ เอ ไอ วันนี้คุณเป็นยังไงบ้างหรอครับ ผมสบายดีนะครับ
แต่เสียงผมเหมือน เอ ไอ อยู่นะว่าไป มาถึงแอป Gallery ของ Samsung นะครับ อันนี้ก็สะดวกมากๆ แล้วก็ขึ้นชื่อมากๆเลย เพราะว่าเห็นคลิปใน TikTok เยอะมากๆ อันนี้จะเป็นการ แปลงเอ่อวาดรูปนะครับ แบบเราเพิ่มสิ่งต่างๆเข้าไปได้เลย แล้วก็ให้ เอ ไอ มัน generate ขึ้นมาว่าเราจะต้องการเพิ่มอะไร ส่วนอันนี้ผมต้องการเอ่อวาดหมวกนะครับ เดี๋ยวว่ามันจะเพิ่มหมวกมาให้ผมหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูครับ นี่เห็นไหมมันก็จะเพิ่มหมวกให้เราเข้ามานะครับ แล้วมันก็เนียนมากๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เนียนเลยนะ คือมัน แบบเราก็เก็บเอาไว้ไปใช้ได้เลย นี่แค่เริ่มต้นนะครับ พอเราปัดขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับ เราก็จะเจอเอ่อเอฟเฟกต์สดแล้วก็ remaster ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตรง remaster นะครับ remaster เนี่ยก็จะเป็นการแปลงภาพให้มันมีความชัดมากขึ้นจากเดิมนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะเพิ่มสีเพิ่มความชัดให้เราได้แบบอัตโนมัติเลย มาที่ส่วนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการลบรูปภาพครับอันนี้ก็คือทุกคนได้ใช้จริงแน่นอน บางทีแบบเราไปเที่ยวใช่ป่ะเราก็อยากจะลบอะไรเงี้ยแต่อันนี้ผมจะลบตัวผมออกนะครับ แล้วก็ให้มีแค่รถอย่างเดียวว่ามันจะแปลงภาพได้เนียนหรือเปล่าเรามาดูกันเลย นี่เห็นไหมภาพเนียนอยู่นะทุกคน มีการเพิ่มตัวอักษรภาษาอังกฤษบนรถให้ด้วย บอกเลยว่าเนียนมากๆ มาส่วนถัดไปนะครับ อันนี้ก็เทพเหมือนกันก็คือ มันจะเพิ่มส่วนที่เหลือในรูปภาพให้เราได้ บางทีคือแบบเราอยากจะเพิ่มแบบ เอ่อส่วนที่เหลือที่มันขาดอยู่ให้มันเต็มรูปไปเลย เดี๋ยวดูนะว่ามันจะแปลงยังไงมาให้ดู นี่เห็นไหมเหมือนเราใช้เลนส์วายเลย มันจะเพิ่มแล้วโคตรเนียนแบบเนียนจริงๆเห็นไหมได้มาอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่คนน่าจะใช้เยอะมากที่สุด ก็คือตัว นี่นะครับ วงเพื่อค้นหานะครับ บอกเลยว่ามีเกือบทุกรุ่นแล้วตอนนี้ของ Android นะครับ แต่ผมก็ยังใช้มันบ่อยมากๆเหมือนกันในการค้นหาเสื้อผ้าหรือว่าค้นหาสิ่งของที่ผมต้องการนะครับ และสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวบล็อกโฆษณาของ Samsung ครับ บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่มันรู้สึกแบบอุ่นใจในมุมมองของการที่เราใช้งานอยู่แล้วมันมีตัวบล็อกโฆษณาบล็อกท่องเว็บได้อย่างมีความสุขโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรมาขัดขวางเราเลย อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ก็จะเป็นการแคปหน้าจอที่มัน เหนือขั้นกว่าการแคปหน้าจอตรงที่ว่าเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะแคปตรงไหนนะครับ นี่สมมติว่าผมจะเลือกตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็จะจะสร้าง GIF ก็คือ GIF แบบว่าแบบเป็น feel คล้ายๆสติกเกอร์อะแบบเป็นวิดีโอที่แบบมันวน loop อะครับ แล้วผมก็อยากจะเอาแบบคลิปนี้ของเอ่อเจนนี่นะครับที่เป็น เอ็ม วี นะครับ ผมก็กดไปแบบเป็นแบบสั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไง นี่เราก็ ได้แล้ว เราก็กดหยุด เราก็จะได้มาเป็นเป็นแบบนี้เลย เห็นไหม feel เหมือนใน Messenger ที่แบบว่ามันให้เราเลือกกับ G GIF ได้อะนี่เลย เราสามารถ make มันขึ้นมาเองได้เลย หรือเราอยากจะแคปอีกก็คือเอาภาพนี้แล้วกันนะครับ เราก็วงไปเลย นี่ เราก็จะแปลงรูปภาพก็คือเราจะวาดเข้าไปด้วย นี่ให้ดู แปลงร่างนะครับ <laughs> แปลงร่าง แล้วเราก็วาดสิ่งที่เราต้องการในรูปภาพนะครับ เหมือนเราอยากจะวาดรูปดาวแล้วกันอะเราก็กดสร้างไปเลย เดี๋ยวมันก็จะมีแบบดาวเพิ่มเข้ามาให้นะครับ แล้วก็เนียนมากๆ เหมือนอยู่ใน เอ็ม วี เลย หลังจากที่เราได้แปลงแล้วมันก็จะเป็นรูปประมาณนี้เลยนะครับ เป็นรูปดวงดาว บอกเลยว่าเท่มากๆ ต้องยอมเขานะครับ เอ ไอ เนี่ย และสิ่งที่ผมขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้าตัวแปลภาษาแบบเรียลไทม์ครับ มันเป็นจุดเด่นเลยของ Samsung สวัสดีครับ
Hello.
คุณจะเดินทางไปที่ไหนหรอครับ ที่ประเทศไทยนะตอนนี้ เราคุยกันแบบว่าเรียลไทม์ได้เลย แล้วมันก็จะแปลแบบตรงหน้าให้กับอีกฝ่ายได้เลยครับ และถึงแม้เราไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็ยังคุยได้ปกติเลย ตอนนี้ผมไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ
I don't have any internet service right now.
และสิ่งที่สำคัญนะครับ เราจะต้องโหลดไฟล์ภาษาของที่เราจะแปลก่อนนะครับ และทั้งหมดนี้เป็น เอ ไอ ที่ผมได้ใช้จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เล่นแบบเป็นการจินตนาการแล้วก็ใช้ในการทำงานนะครับ แล้วก็ผมก็ขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากทุกคนสนใจอยากจะให้ทำคลิปแบบไหนก็สามารถแจ้งผมได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีคลิปต่อไปอีกแน่ๆ งั้นก็ขอบคุณมากๆครับ